สวัสดีครับผมพบกับช่อง TONK LifeStyle นะฮะก็วันนี้จะพาทุกคนมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับรถที่เรารักกันนะครับผม นี่นะครับเป็นรถยนต์ของผม เชฟโรเลตโคโลราโด วันนี้ผมจะทำการเปลี่ยน น้ำมันเครื่องนะครับกรองอากาศแล้วก็ กรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยน กรองน้ำมันดีเซลนะครับ อันนี้ก็เป็นชุด อะไหล่ที่ผมสั่งซื้อมาเองนะครับ โดยการที่ซื้อมาและจะลองเปลี่ยนเองดูนะครับ ครับนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมลองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผม เออ อย่าลืมนะครับ กด subscribe ช่อง TONK LifeStyle แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเตรียมถาดสำหรับรองน้ำมันเครื่องอันเก่านะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นน็อต สำหรับถ่ายน้ำมันเครื่อง เห็นไหมครับนี่คือน็อตที่เอาไว้ ขันเปิดน้ำมันเครื่องครับก็คือ อ่างน้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์รถเรานะครับ นี่ก็กำลัง ปล่อยให้น้ำมันเครื่องไหลไปก่อนนะครับ อยู่ใต้รถนะครับ ลำบากนิดหน่อย เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นนะครับ อันนี้ กระบะที่เอามา กระบะที่เอามามันแตกนะครับ ทุกคน ทำให้น้ำมันเครื่องไหลเต็มไปหมดเลยครับ <laughs> โอ้ยแย่เลย เซ็งเลยเนี่ย พอ น้ำมันเริ่มไม่ไหลแล้วนะครับ ก็ปิดน็อตคืนไปครับ นี่เลย นี่ครับ แล้วก็ขันล็อก ขันล็อกให้แน่นนะครับ เอาเครื่องมือไปไหนแล้ว นี่นี่ โอเคครับ คิดว่า เอาให้มันแน่นๆนะครับ แต่ไม่ต้องแน่นมาก เดี๋ยวมันจะเสียหมดเกลียว หลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วเราก็ทำการเติมนะครับ สำหรับใครที่อยากจะลองทำเองนะครับ ให้ใช้กลวยด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้เมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้กลวยมันก็เลยหกออกนอกปากถังไปหน่อยนึงนะครับ ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนกรองน้ำมัน เชื้อเพลิงนะครับ นี้เราจะเปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงกันด้วยนะครับ นี่ครับ กรองน้ำมันเชื้อเพลิงก็อยู่แค่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้น้ำมันจะหยดหรือเปล่า อืม เจออะไรอ่ะ เยอะเลยอ่ะ นี่ครับ อืม ดูสภาพกอง อ๋อ นี่มันรูเดนน้ำมันหรือเปล่าวะ ไม่ทันแล้วแหละ โดนดึงสดมาแล้ว โอ้โห ไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย นี่ก็คือครั้งแรกครับ ก็จะมีน้ำมันแบบนี้นะครับทุกคน เพื่อ ประสบการณ์นะครับ เราก็จะต้องเปิดกันนิดหน่อย โอลิง มีโอลิงอยู่ด้วยนะ อืม โอ้โหเสียน้ำมันไปครึ่งลิตรมั้งทีเนี่ย เปิดน้ำเหม็นด้วย อืมอืมเกลียด
รักเสือด้วยนะ
ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนกรองของน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่า มันถอดค่อนข้างยาก เนี่ยครับ ดูจากตัวนี้ ตอนนี้มันถอดยากนะครับ เพราะว่าท่อของ เอ่อ อินเตอร์นะครับ ท่อของเทอร์โบอะไรพวกนี้มันขวางอยู่นะครับ ก็เลยถอดอันนี้ลำบากนิดนึง เดี๋ยวผมเอาไปให้ ร้านเขารื้ออันนี้ออกให้ดีกว่าครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงไปนะครับ ก็ทำการลองไล่อากาศดูนะครับ ฟังฟังเสียงปั๊มนะครับ มันจะดูดน้ำมัน ได้ยินไหมครับเนี่ย บัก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  นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เราไล่น้ำมันเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองสตาร์ทดู อ่า ติดแล้ว คือการไล่น้ำมันนะครับ เขาบอกให้เปิดปิดเปิดอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับ ปิดเปิดปิดเปิดเพื่อไล่อากาศไล่น้ำมันในระบบนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีมันมีลมไปอ่ะมันสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ โอเคนะครับผม ก็ต่อไปผมก็จะจดเลขไมล์ก่อนนะครับ หนึ่งสามสามสี่เก้าหนึ่งอันนี้ก็ทำการจดหมายเลข จดหมายเลขไมล์นะครับ อ่า ทะเบียน ใส่ทะเบียนรถนะครับ ติดไหมเนี่ย วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบ กุมภา หมายเลขใหม่ หนึ่ง สาม สาม สี่ เก้า หนึ่ง นะครับ ครั้งถัดไปก็เป็น หนึ่ง สี่ สาม สี่ เก้า หนึ่ง นะครับ วันที่ไม่ ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ รถไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่ รายการเปลี่ยนนะครับ ครั้งนี้ครับ ไส้กรองอากาศครับ ผมเปลี่ยนด้วยนะครับ ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เหลือเนี่ยนะครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่องผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็นัดครั้งต่อไปนะครับ ให้เปลี่ยนอันนี้ครับ กับอันนี้นะครับ ส่วนกรองอากาศก็เป่าเอานะครับ โอเค ทำไม ชื่อศูนย์บริการนะครับ โต้งสวิตนะครับ โต้ง ชื่อ ชื่ออูว่าอะไรดีวะ <laughs> ชื่ออูนะครับ <laughs> ใครสนใจนะครับ ให้ติดต่อคนอื่นนะครับ อย่ามาติดต่อผมนะครับ ทำได้แค่รถตัวเองนะครับ โอเคนะ เข้าใจก็เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้ทุกอย่างก็ทำเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ตอนนี้สตาร์ทติดปกติ ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องTONK LifeStyleด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง TONK LifeStyle และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเราด้วยนะครับ